หลายบริษัทกำลังปลดพนักงานเพื่อรองรับการใช้งาน AI ที่มากขึ้น โดยเริ่มที่ Cisco นะครับปลดพนักงานไปแล้ว 7%หรือประมาณกว่า 6,000 คน เพื่อทำการปรับโครงสร้างและก็ลงทุนในด้าน AI ที่มากขึ้น แล้วก็จะมีบริษัทอย่าง Blink Charging นะครับ อันนี้ก็ทำการวางแผนลดการจ้างพนักงานทั่วโลกไปแล้วกว่า 14% บริษัทในหลาย ๆ อุตสาหกรรม เช่น Volkswagen Tupperware อันนี้ก็มีการปรับโครงสร้างและก็ลงทุนด้าน AI ด้วยเช่นกันนะครับ โดยแนวโน้มนี้เนี่ยได้สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมที่จะนำ AI มาใช้เป็นส่วนสำคัญในการดำเนินธุรกิจ ซึ่งผลกระทบเนี่ยก็จะมีทั้งแง่บวกและแง่ลบนะครับ แง่บวกเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการสร้างโอกาสใหม่ๆสำหรับงานที่เกี่ยวข้องกับ AI เพิ่มความสามารถในการแข่งขันของบริษัทนะครับและมีการกระตุ้นและพัฒนานวัตกรรมด้าน AI ในภาคธุรกิจ ส่วนผลกระทบเชิงลบเนี่ยชัดเจนเลยนะครับ ก็จะมีเรื่องของการถูกเลิกจ้างของพนักงานนะครับ พนักงานหลายๆคนเนี่ยก็จะเกิดความไม่มั่นคงในการทำงาน เพราะไม่รู้ว่าบริษัทเนี่ยจะมีแผนการเลิกจ้างตัวเองเมื่อไหร่ อย่างบริษัทแรกนะครับก็จะเป็น Chegg นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริษัทเทคโนโลยีด้านการศึกษา บริษัทนี้เนี่ยทำการเลิกจ้างพนักงานไป 80 คนนะครับ เหตุผลก็คือเพื่อปรับตัวตามกลยุทธ์ด้าน AI ของบริษัท แล้วก็ยังมีบริษัทอย่าง UPS อันนี้เนี่ยเขาก็มีการเลิกจ้างพนักงานไปจำนวนมากนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นผลมาจากเทคโนโลยีใหม่นะครับ รวมถึง AI เนี่ยแหละ แม้ว่าบริษัทเนี่ยทำการชี้แจงว่าเฮ้ยไม่ได้เกี่ยวกับ AI เลยนะ ไม่ได้เกี่ยวเลย อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเชื่อได้หรือเปล่านะครับ แต่ผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ แล้วก็จะมีอย่างบริษัท SAP นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริษัทซอฟต์แวร์ขนาดยักษ์ใหญ่ ก็มีการวางแผนประกาศลงทุนด้าน AI มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ พร้อมกับทำการเลิกจ้างพนักงานโดยอ้างว่าเป็นส่วนหนึ่งของการปรับเปลี่ยนโครงสร้างบริษัท IBM มีแผนที่จะใช้ AI แทนพนักงานหลายพันตำแหน่งนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยกลับเป็นการย้ายงานไปที่อินเดียมากกว่า แล้วก็พนักงานระดับสูงของ IBM นี่ก็มีการเปิดเผยว่า AI ของบริษัทเนี่ยยังไม่ได้พร้อมมากที่ทำงานแทนคนสักเท่าไหร่ โดยวัตสันเนี่ยก็จะเป็น AI ของ IBM นะครับ มีความล้าหลังกว่า ChatGPT หรือ OpenAI เนี่ยมากนะครับ แม้แต่พนักงานเองก็ยังไม่สามารถที่จะนำมาใช้งานได้เลยนะฮะ แล้วก็ IBM เนี่ยกำลังพยายามที่จะเลิกจ้างพนักงานที่มีประสบการณ์สูงนะครับทำให้บริษัทเนี่ยจะต้องพึ่งพาเทคโนโลยี AI ที่ยังไม่พร้อม โครงสร้างพื้นฐานบางส่วนเนี่ยของ IBM เนี่ยมีความล้าสมัยมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีการใช้ซอฟต์แวร์ที่หมดอายุไปแล้วหลายตัวด้วย และก็การจ้างวิศวกรจากอินเดียเนี่ยก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นะครับทำให้ทีมวิศวกรในสหรัฐเนี่ยจะต้องรับภาระงานที่มากขึ้น IBM เนี่ยอ้างว่าจำนวนพนักงานจะยังคงเท่าเดิมจนถึงสิ้นปีนะครับแม้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนลดพนักงานแล้วก็ตาม ต่อมาก็จะเป็นข่าวทางฝั่งญี่ปุ่นกันบ้างนะครับ โดยบริษัท Digital Heart เนี่ยได้ทำการนำเสนอ AI ที่มีชื่อว่า Ella นะครับในงานโตเกียวเกมโชว์ 2024 โดย Ella เนี่ยก็จะเป็น AI แปลภาษาที่จะเน้นสำหรับการแปลเกมนะครับ โดยจะคงเน้นอารมณ์และก็บุคลิกของตัวละครเอาไว้ด้วย ได้มีการทดสอบ Ella นะครับในเกม The Legends of Hero โดย AI ตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถแปลได้ 4 ภาษานะครับ ก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษจีน ตัวย่อแล้วก็จีนตัวเต็มนะครับ โดยแต่ละภาษาเนี่ยก็จะมีอยู่ 5 รูปแบบ ซึ่งผลกระทบของ AI ตัวนี้เนี่ยก็ชัดเจนเลยนะครับว่าจะมีการเลิกจ้างนักแปลที่เป็นคนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ และตัวอุตสาหกรรมเกมญี่ปุ่นเนี่ยก็อาจจะมาใช้ตัว AI ตัวนี้เนี่ยในการแปลเกมมากขึ้นเรื่อยๆ